สวัสดีครับ คนที่กำลังดูวิดีโอนะครับรวมถึงคนที่กำลังเรียนกับเราอยู่เนาะก็สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่พูดถึงในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในเชิงลึกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะพี่ได้ทำไว้สำหรับคนที่ซื้อคอร์สด้วย แล้วก็คนที่เดี๋ยวจะเรียนใน Boost พี่ก็จะวางไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะพิจารณาตามสมควรเนาะก็คือว่าในแบบฝึกหัดเนี้ยจริงๆอ่ะในตัวของ Advanced Quiz เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอ่าสิบห้า เป็นทั้งหมดห้าสาระเนาะก็ห้าสาระเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนจะง่าย แต่ว่าบางทีอ่ะถ้าพวกคุณประมาทหรือว่าบางทีแบบว่าเราทำแบบไม่ได้คิดอ่ะเอออันนั้นอ่ะจะมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในการทำแบบฝึกหัดในลักษณะเนี้ยจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากมาก เพราะในข้อสอบจริงๆอ่ะไม่ว่าคุณจะสอบเรื่องของสามัญก็ดี ในการสอบ ONET ก็ดี หรือการสอบวิชาเฉพาะในสายสังคมเนี่ยทุกๆคนก็คงจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่า ในการทำแบบฝึกหัดในเชิงลึกเนี่ยลักษณะสำคัญที่เราจะต้องใช้เนี่ยคืออะไร แน่นอนว่าคำว่ารีวิวเนี่ยหมายความว่าเป็นการทบทวนเนาะว่าในสิ่งที่พวกเราเจอกันมาในทั้งหมดอ่าห้าสาระนี่ก็คือเฉลี่ยสาระสาระสิบห้าข้อก็เจ็ดสิบห้าข้อแล้วเนาะสิบห้าข้อที่ผ่านมาเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบฝึกหัดที่พี่ให้ไปอ่ะมันดูไม่ได้ยากมากมาย แต่ต้องดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่พี่วาง key point หลักๆเนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่ว่าแบบฝึกหัดนั้นมันจะต้องยากทั้งหมด หรือแบบฝึกหัดนั้นมันจะต้องง่ายทั้งหมด แต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าแบบฝึกหัดพวกนี้มันจะเป็นการ brainstorming หรือเป็นการฝึกพวกคุณในการที่เราจะต้องต่อสู้กับการสอบที่ในการสอบจริงนั้นเนี่ย ข้อสอบมันจะต้องมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ในความยากหรือความละเอียดเนี่ยมันจะต้องมีมากขึ้นแน่นอน ดังนั้นเนี่ยพี่ตั้งคำถามง่ายๆว่าในข้อสอบสังคมเนี่ยอ่ะอย่างภาพจำของใครหลายๆคนเนี่ยทุกคนก็คงอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันยากแน่เลย มันโคตรยากมาก และบางทีเราต้องอ่านเยอะ คือสองคำนี้มันเป็นคำที่ไปด้วยกัน คือคำว่าโคตรยากกับอ่านเยอะเนี่ยสำหรับพี่ที่มองว่ามันไปด้วยกันหมด พอมันไปด้วยกันเนี่ยบางทีเราอาจจะแยกไม่ออกว่าในแต่ละสาระวิชาในสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาคาดหวังอะไรบ้าง ซึ่งบางทีถ้าเราไปเจอ keyword สำคัญหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเรายากแล้วเราทำไม่ได้แล้วทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเราเองยังไม่ได้อ่านเลย หรือบางทีเวลาเราอ่านมากๆเนี่ยเราก็จะมีอาการรู้สึกว่าเฮ้ยมันลึกไปปะพอมันลึกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแม่งโคตรยากเลย หลายๆคนอาจจะเป็นอย่างนั้น เช่นพี่ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างสาระประวัติศาสตร์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ในการศึกษานั้นมันเป็นการศึกษาเรื่องราวในอดีตก็จริง แต่ในการศึกษาเรื่องราวในอดีตนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีที่มาที่ไป มันก็ต้องมีหลักฐาน มันก็ต้องมีข้อพิสูจน์ แล้วมันก็ต้องมีปรากฏการณ์ต่างๆ ที่นำมาใช้ใช่ไหมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันไปด้วยกันได้ แต่มันก็มีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกัน ที่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะขัดกันและมันไม่สามารถที่จะต่อยอดไปในสู่ระบบที่มันควรจะเป็น ในการที่เราบอกว่าในการที่มันจะต่อยอดไปสู่ระบบที่ควรจะเป็นเนี่ยหมายความว่าการที่คุณเนี่ยไม่เข้าใจว่าใน information ที่พวกคุณอ่านไปหรือสิ่งที่คุณอ่ะ จำไปอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายสำคัญของคำว่าการอ่านเยอะเนี่ยคืออะไร คือบางทีเนี่ยการที่เราอ่านเยอะน่ะมันเหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยฉันรู้ละฉันแน่ใจละหรือว่าฉันแน่ละที่ฉันจะต้องสอบฉันจะต้องทำให้ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในข้อสอบที่มันพูดถึงในแต่ละสาระวิชาหรือในแต่ละบริบทเนี่ยมันก็จะมีความลึกและมันอาจจะมีความ Amazing ด้วยซึ่งในความ Amazing เนี่ยหลายคนอาจจะถามว่ามันคืออะไร บางครั้งเนี่ยข้อสอบอ่ะเป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวเรามากแต่บางทีเราไม่เคยสนใจมันหรือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยข้อสอบน่ะมันยากนะแต่ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ดีๆหรือคุณสามารถจับจุดจับต้นชนปลายได้อะสุดท้ายมันก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าในการที่เราตั้งคำถามว่าข้อสอบสังคมยากหรือเปล่าหรือมันคิดยังไงเนี่ยมันไม่ใช่คำถามที่แปลกใหม่หรือเป็นคำถามที่มองแล้วบอกว่าเฮ้ยไร้สาระหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นคำถามที่ดีแต่ว่าถ้าเราต้องกลับมาคิดก็คือว่าเราจะต้อง integration ทางด้านสาระให้ได้ว่าในทางสาระเนี่ยสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยเขาคาดหวังอะไรและในการคาดหวังนั้นเนี่ยเราจะต้องอ่านอะไรบ้างซึ่งตรงเนี้ย list เนื้อหาเนี่ยถ้าเกิดเคยใครเคยเรียนกับพี่หรือว่าใครเคยที่อ่านในสิ่งที่พี่พูดไปอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ชื่อเรียกว่าอะไร book list book list เนี่ยหมายความว่าเป็น list ในการอ่านหนังสือที่พี่ได้มองบริบทแล้วว่าในแต่ละสาระวิชาน่ะเรื่องที่น่าสนใจที่ควรจะอ่านไว้คืออะไรซึ่งในคำว่า book list เนี่ยหมายความว่าในเนื้อหาเหล่านี้ครับมันจะออกข้อสอบก็ได้หรือมันไม่ออกข้อสอบก็ได้เหมือนกันแต่อย่างน้อยที่สุดขอให้คุณมีคลังความรู้แล้วคุณสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้แค่นั้นก็พอดังนั้นเนี่ยในข้อสอบยุคปัจจุบันเนาะพี่เอายุคปัจจุบันเนี่ยในฐานะที่เป็นสิบปีแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเอาข้อสอบแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีมามาพูดถึงเนี่ยมันก็อาจจะมากไปหน่อย แต่ถ้าเป็นข้อสอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่พี่มองนะหลักๆเนี่ยพี่จะมองหมดสี่เรื่องแต่เดี๋ยวจะขยายความอีกนิดนึงว่าสิ่งที่พี่มองต่อที่จะมองต่อยังไงแล้วพวกคุณอ่ะจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรได้บ้าง นะครับประการแรกเนี่ยก็คือว่าในข้อสอบปัจจุบันเนี่ยมันมีความท้าทายพอสมควรนะฮะ ความท้าทายในที่นี้เนี่ยหมายความว่ายังไงความท้าทายในที่นี้เนี่ยก็คือว่าในการตัดสินใจในการทำข้อสอบอะหลายๆคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันตายตัวนะสิ่งที่มันตายตัวเนี่ยมันคือจะมีกำหนดก A B C D E ใช่ไหมหรือกอไก่ขอไข่ขอควายงองูกระจาน แต่หลายครั้งข้อสอบปัจจุบันมีปัญหาข้อสอบมีปัญหาในที่นี้มันไม่ได้บอกว่าข้อสอบออกไม่ดีนะคือบางทีอ่ะข้อสอบมันออกดีแต่บางทีอ่ะคำตอบมันไม่มีไงหรือบางทีคำตอบมันถูกทุกข้อเราก็ไม่มั่นใจว่าในกระบวนการในการที่เราคิดอ่ะเราคิดถูกหรือเปล่าคือจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจคำว่า fact ใช่ไหมก็คือคำว่าข้อเท็จจริงอ่ะเรารู้ข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงอ่ะคืออะไรพอเราให้ข้อเท็จจริงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งคำถามได้ว่าสิ่งที่เราจะตั้งประเด็นต่อในแต่ละ แง่มุมเนี่ยเราจะ challenge ตัวเองยังไง เช่น ถ้ายกตัวอย่างว่าในสถานการณ์สังคมปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะทั้งในเชิงบวกและเชิงลบอ่ะสิ่งที่เราจะสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมคนทางสังคมน่ะมันมีอะไรได้บ้าง มันอาจจะมีทั้งในเรื่องของธรรมะก็ได้ มันอาจจะมีเรื่องของระบบจารีตประเพณีก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนจะต้องเคารพร่วมกันก็คืออะไร กฎหมายใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากความท้าทายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี process ในการวิเคราะห์มากขึ้น process ในที่นี้หมายความว่าการที่เราอะ กลั่นกรองและเข้าใจในสิ่งนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นการที่คุณคาดเดาหรือสมมติฐานเองว่าสิ่งที่มันใช่ตามทฤษฎีมันก็ต้องเป็นคำตอบจริงๆ ใช่ในข้อสอบเนี่ยมันก็ต้องวัดในเรื่องของทฤษฎีเป็นเรื่องปกติ แต่ในหลายๆครั้งที่ข้อสอบมันออกตามสถานการณ์หรือมันอาจจะออกตามสถิติข้อมูลต่างๆพวกนี้เราก็ต้องยึดในข้อเท็จจริงเป็นหลัก ในข้อเท็จจริงเหล่านี้ครับที่มันพูดถึงเนี่ยมันอาจจะมีความเป็น A ความเป็น B ความเป็น C ก็ได้ ซึ่งในสิ่งนี้เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในสิ่งที่เราอธิบายเนี่ยเราจะให้ความหมายกับบริบทเนี่ยในน้ำหนักอะไรถูกปะในบริบทที่พวกนี้เราก็ต้องมีจุดในการตัดสินใจคืออะไร ในการเชื่อมโยงหรือ connection เนาะใน connection ในที่นี้นะมันอาจจะมีในเรื่องของประเด็น ในเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์ รวมถึงการพิสูจน์ต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น สมมติว่าเราสนใจในเรื่องของศิลาจารึกอย่างเงี้ยกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับเราก็ถามว่าอ่ะจุดเชื่อมโยงสำคัญคืออะไร มันก็คือในเรื่องของกรุงสุโขทัยถูกไหมแต่คำถามคือว่ากรุงสุโขทัยเนี่ยยุคแต่ละสมัยในแต่ละกษัตริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเหมือนกันหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ บางทีเราอาจจะนึกถึงว่าอ่ะจุด ในยุคกรุงสุโขทัยเนี่ยยุคทองหรือ Golden Era ก็คือพ่อขุนรามคำแหงถูกปะแต่ถ้าเราต้องไปมองต่อว่าอ่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของศาสนาอะใคร ในเรื่องของสงครามคือใคร หรือในเรื่องอื่นๆ แล้วในเรื่องอื่นๆนั้นมันมีบริบทและมีความสำคัญต่อในแต่ละมิติคืออะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในการที่เราจะเชื่อมโยงได้เนี่ยเราก็ต้องมีประสบการณ์และความเข้าใจที่ดีด้วย ไม่ใช่ว่าการที่เราบอกว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ สิ่งนี้มันไม่ชัดเจน หรือสิ่งนี้มันไม่ตอบโจทย์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็คงไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด ซึ่งในคำตอบที่ดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในลักษณะของข้อสอบปัจจุบันเนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนตามสมควรเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต่อให้มันลึกขึ้น หรือต่อให้มันง่ายขึ้นเนี่ยท้ายสุดเราก็ต้องกลับมาคิดว่าอ่ะในข้อสอบในแต่ละสาระเนี่ยการที่เราถามหรือการที่เราวิเคราะห์วิพากษ์กันเนี่ยเราวิพากษ์กันยังไงบ้าง ดังนั้นถ้าเราพูดถึงในความคิดในวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเราอาจจะคิดได้หลายๆมุมเราอาจจะคิดว่าข้อสอบสังคมเนี่ยมันยังยากอยู่ หรือข้อสอบสังคมก็อาจจะยังมีความลึกอยู่ หรือข้อสอบสังคมมันมีความซับซ้อนในตัวของมันเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติอะไรนะที่ข้อสอบวิชาสังคมมันก็จะมีการปรับสเกลของเขา ตามลักษณะที่มันควรจะเป็น ดังนั้นเนี่ยแน่นอนมันความยากมันต้องมีอยู่แล้ว ในความยากเนี่ยมันคือการลงรายละเอียด แต่การลงรายละเอียดเนี่ยมันคงมีประเด็น มันก็ต้องมีลำดับขั้นบันไดอยู่แล้วเราว่า สิ่งที่เราจะนำมาใช้ในแต่ละอันเนี่ยเราจะเอามาใช้ในฐานะอะไร ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเข้าถึงได้อยู่แล้ว หรือบางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปอีกทีหนึ่ง เช่น ถ้าในเรื่องของศาสนา บางคนอาจจะนึกถึงว่าอ่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ในทวีปเอเชียนะ มันมีความสัมพันธ์ต่อในบางจุดในบางสังคมนะ แต่คำถามคือว่าในบางจุดบางสังคมนั้นเนี่ย วัฒนธรรมหรือประเพณีนิยมที่เขานำมาใช้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า หรือในเรื่องของการประกอบพิธีกรรม ในยุคสมัยก่อนในการประกอบพิธีกรรม มันสามารถที่จะประกอบพิธีกรรมกันได้ ตามสมควร แต่ในปัจจุบันการประกอบพิธีกรรมแบบ new normal สิ่งที่มันต่างกันคืออะไร แต่เป้าสำคัญหรือจุดมุ่งหมายเนี่ยมันเหมือนกันหรือไม่ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนก็ต้องกลับมาคิดเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ว่าเราอาจจะยึดตามทฤษฎีอย่างเดียว แต่ บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง แต่มันก็ต้องไม่ขัดกับหลักการเดิมถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมีการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แต่ในการวิเคราะห์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะมีผลต่อในการตัดสินใจเนาะว่าในการตัดสินใจในแต่ละแง่มุมเนี่ยเรานำมาใช้บนพื้นฐานของอะไร ซึ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดี บางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนัก นะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องกลับมาคิดและต้องกลับมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าในสิ่งที่มันออกข้อสอบกันได้ในแต่ละปัจจุบันในแต่ละแง่มุมเนี่ยมันออกมาจากอะไรกันแน่ ซึ่งตรงนี้เราเองก็ต้องกลับมาคิดว่าอ่าอย่างข้อสอบเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน ในข้อสอบมันเชื่อมโยงกันเนี่ยบางอย่างมาเป็นการเชื่อมโยงแบบ positive บางอย่างเป็นการเชื่อมโยง negative สิ่งที่เราจะนำมาใช้ต่อการตัดสินใจเนี่ยมันมีเรื่องจากอะไรอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างภาพนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและความเชื่อ และอาจจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วย เราลองมาคิดกันว่าถ้าข้อสอบลักษณะเนี่ยมันถามในลักษณะของระบบเศรษฐกิจ เราอาจจะนึกถึงในเรื่องของอะไรได้บ้าง หนึ่ง ผู้ว่างงานหรือจำนวนแรงงานที่เกิดขึ้น สอง ในเรื่องของค่าเงิน ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในระบบวงจรทางการเงิน หรือระบบการคลัง สาม ในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ สี่ เราอาจจะมองว่าในการเปลี่ยนผ่านของยุค disruption and digital technology เนี่ย มันมีผลต่อพฤติกรรมการบริโภค พฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอย รวมถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการยังไงบ้าง จากอดีตสู่ปัจจุบัน อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาคิดได้ แล้วข้อสอบเนี่ยมันก็สามารถนำมาเล่นได้หมด มันอาจจะถามในเชิงแบบวิเคราะห์ก็ได้ หรือมันอาจจะถามในเชิงทฤษฎีความรู้ก็ไม่แปลกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน อันที่สองคือในเรื่องของประเพณีนิยม ประเพณีนิยมอย่างอันนี้คือการแต่งงานเนาะถ้าจำไม่ผิดนะในการแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีพิธีกรรมเป็นมงคลพิธีถูกไหมในมงคลพิธีมันก็จะมีข้อกำหนดว่าในการประกอบพิธีเนี่ยมีการนิมนต์พระสงฆ์เท่าไหร่ มีการจัดโต๊ะหมู่บูชาอย่างไร แล้วในโต๊ะหมู่บูชานั้น เวลาเรานำมาประกอบพิธีกรรมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาคาดหวังหรือสิ่งที่เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีหลักธรรมหลักปฏิบัติหรืออะไรต่างๆต่างกันไปตามการตามวาระถูกไหมอันต่อมาคือในเรื่องของม็อบม็อบเนี่ยมันอาจจะมีพูดได้หลายๆมิติเนาะเช่นในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองในเรื่องของความขัดแย้งหรือในเรื่องของหลักการและความคิดของแต่ละก๊กการเมืองเนาะซึ่งตรงเนี้ยอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนะครับในวันที่พี่บันทึกวิดีโอนี้เนาะมันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงทั้งในตัวของพม่าเองในอาเซียนและในระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศก็เริ่มกลับมาจับตามองเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของการใช้อำนาจของรัฐรวมถึงในเรื่องของการตัดสินใจที่บางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเกมการเมืองของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีบริบทและความแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ในความแตกต่างนั้นเราก็ต้องกลับมาคิดให้ได้ว่าในสิ่งที่แต่ละประเทศเนี่ยวางเอาไว้ทั้งในเรื่องของระบบระเบียบหรือวิธีการอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันมีกระทบหรือมี affection ต่อภาคประชาชนไหมซึ่งตรงเนี้ยภาคประชาชนเองอ่ะก็เป็นในฐานะที่เป็นครัวเรือนถูกปะในครัวเรือนนั้นเนี่ยถ้ามันได้รับผลกระทบ ผลกระทบที่จะตามมามันค่อนข้างเยอะแล้วมันมีผลในลักษณะที่เป็น long term มากกว่า short term เนาะอันนี้อาจจะคำนวณในลักษณะที่เป็น จี ดี พี and จี เอ็น พี ได้ด้วยนะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนถูกวิเคราะห์แล้วก็สามารถตั้งคำถามต่อได้นะครับดังนั้นเนี่ยในเทคนิคของการอ่านหนังสือเนาะในเทคนิคเนี่ยอันนี้จริงๆอ่ะไว้สำหรับการอ่านโดยเฉพาะเลย และในเรื่องของ quiz เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดใครอ่านยากไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใน Smart Board พี่จะเขียนด้วย iPad เนาะซึ่งอันนี้พี่บันทึกแบบบรรยายเลคเชอร์ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้แล้วอาจจะอ่านง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องห่วงนะเวลาคุณเรียนกับพี่กับเวลาคุณอ่านเอกสารคำบรรยายก็อาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงโอเคในเรื่องของเทคนิคในการอ่านและการทำโจทย์เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันมีหัวใจแค่สี่ข้อเท่านั้นถ้าสมมติว่าคุณสามารถที่จะทำสี่ข้อนี้ได้ไม่ได้ยากละอย่างแรกคือการสแกนการสแกนเนี่ยคือในเรื่องของ fact และ information ใน fact and information ที่พวกคุณเห็นเนี่ยเราอ่านแล้วเราได้อะไรบ้างพอเราอ่านแล้วได้อะไรเนี่ยรวมถึงในตัวคำถามด้วยนะว่าเป้าหมายของคำถามเนี่ยเขาถามอะไรเราซึ่งตรงเนี้ยมันจะนำไปสู่กระบวนการวิเคราะห์ในการวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะถามในลักษณะที่เป็นวิเคราะห์ทั่วไปก็ได้หรือถ้ามีการเปรียบเทียบเนี่ยขอให้เปรียบเทียบในลักษณะที่เป็นเชิงลึกดีกว่าเพราะในการเปรียบเทียบเชิงลึกเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นได้ว่าสิ่งที่เราคิดต่อหรือหรือคำว่า think more เนี่ยเราคิดต่อเราจับประเด็นต่อและเราจะตัดสินกับสิ่งเหล่านั้นอ่ะ ได้อย่างชัดเจนและรอบ ครอบคลุมกว่า ซึ่งตรงนี้มันเป็นเทคนิคของการอ่านและก็การวิเคราะห์การทำโจทย์ไปพร้อมกัน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราจะทบทวนล่ะ เราทบทวนอะไร จริงๆอ่ะถ้าก่อนสอบเนาะจริงๆแล้วอ่ะคำว่าเนื้อหาพื้นฐานอ่ะทุกคนต้องมีหมดแล้ว ในเนื้อหาที่ทุกคนต้องมีหมดแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปทบทวนเพิ่มอีกสักนิดนึงก็ได้ในสิ่งที่คุณไม่ถนัดหรือคุณยังไม่มั่นใจ แต่บางทีการที่เราเห็นว่าข้อสอบเนี่ยมันมีความลึกซึ้งพอสมควรเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องมีทักษะและ skill ในการวิเคราะห์ที่ดี ในการวิเคราะห์และเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นสิ่งหัวใจสำคัญนะในการที่คุณอ่ะจะสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างต่อเนื่อง และ วิชาสังคมมัน flexible อยู่แล้ว แต่ในความ flexible นั้นคุณก็ต้องระวังให้ดีว่าในข้อเท็จจริงที่เรานำมาใช้เนี่ยบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ impossible case เนาะมันก็ต้องกลับมาดูที่ดีอีกครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็คือว่าถ้าใครได้ไปดูเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอะไรให้ดูนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครได้ไปดูสิ่งที่พี่ได้พูดเอาไว้ตั้งแต่แรกๆเนาะก็คือว่าตั้งแต่ในเรื่องของ quiz ต่างๆ ที่พี่ได้ทำเอาไว้อย่างเรื่องนี้ถ้าใครได้เรียนกับพี่เนาะรวมถึงใน Boost Up ขอแจ้งสำหรับคนที่เรียนใน Boost Up เนาะคนที่ได้ได้เข้าเข้าสู่ดูวิดีโอนี้คือแบบฝึกหัดทั้งหมดเนี้ยครับ Advanced Quiz เนี่ยพี่จะอัปโหลดลงให้ มันจะเป็นชุดเดียวกันเนาะทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ข้อ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ แล้วก็มีเฉลยและคำอธิบายให้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองเนาะแบบฝึกหัดเนี่ยจริงๆ มันจะมีทุกสาระแหละ แต่ความยากความง่ายเนี่ยสำหรับพี่พี่มองว่ามันไม่ได้ยากมาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าในการทำแบบฝึกหัดเนี่ยจริงๆข้อสำคัญก็คือว่าพี่อยากให้คุณอะทำด้วยตัวเอง แล้วก็พี่จะไม่มาเฉลยให้ เพราะว่าอะไร เพราะพี่คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการทำโจทย์คือการที่คุณเรียนรู้ การที่คุณไปค้นหาต่อ และการที่คุณจะต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ